See what comes my way, and I'm always lost.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็พบกับช่องยิ้มยิ้ม channel ช่องแมวยิ้ม channel ครับผมติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก แมวยิ้ม channel ครับวันนี้ผมเมื่อกี้ได้ตัดเล็บน้องต่างๆครับตัดเล็บน้องต่างๆแล้วทีนี้ ตัดเสร็จปุ๊บผมมาเจอบางสิ่งของในปากของน้องครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวแม่ซูมเข้ามาใกล้ๆ เห็นไหมอุ้ยอย่ากัดพ่อดิครับเอ้ยเดี๋ยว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  อุ้ย น้องไม่ยอมน้องไม่ยอมครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย พ่อขอดูหน่อยดิดูดูดูที่เขาไม่ยอมอ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวแม่ซูมมาใกล้ๆมาดูนี่มาดูนี่นี่ครับนี่ แมวกำลังเปลี่ยนเขี้ยวนะครับผม อ่าแมวกำลังเปลี่ยนเขี้ยวครับผมพอดีน้องตังเปลี่ยนเขี้ยวแล้วผมนึกว่าไปทำเล็บเล็บของน้องเนี่ย เล็บของน้องเนี่ยหลุดจริงๆไม่ใช่นะครับผมพอทับดูปุ๊บเอ้านี่มันเขี้ยวแมวครั้งแรกนะครับที่ผมสามารถเก็บเขี้ยว น้องแมวเหมียวได้ครับผมนี่เขี้ยวของน้องต่างๆครับ แมวเรานี่ อาจะมีเขี้ยวฟันเขี้ยวน้ำนมและก็ ฟันเขี้ยวแท้ครับตอนนี้น้องตังมีสี่เขี้ยวตอนนี้ก็หลุดไปเขี้ยวเหลือสามเขี้ยวอีกเขี้ยวหนึ่งกำลังจะหลุดออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นเขี้ยวแท้ครับผมเพื่อนๆก็เคยเลี้ยงแมวถ้าบางคนสังเกตก็จะรู้ว่าเออน้องแมวนี่เปลี่ยนเขี้ยวได้เพื่อที่จะเหมือนแบบเขี้ยวแท้ขึ้นมาฟันน้ำนมอ่ะเหมือนเด็กๆใช่ไหมเป็นฟันน้ำนมพวกนี้แล้วก็จะเปลี่ยนฟันใหม่ แล้วก็ครั้งแรกเลยครับเนี่ยคือครั้งแรกเลยครับที่ได้ ได้เห็นเขี้ยวของน้องที่เหลือมาตอนนั้นของตัดลาต้าของลาต้าผมก็อยากจะถ่ายให้ได้แต่ว่า สุดท้ายเขี้ยวของน้องก็หลุดโดยที่เราไม่เห็นครับวันนี้โชคดีมากได้เห็นเขี้ยวของน้องต่างๆครับผมน้องได้หลุดออกมาตอนตัดเล็บครับผมนี่เขี้ยวแมวนะครับเขี้ยวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ เก็บไว้เลยครับผมแล้วก็จะใส่ถุงไว้อย่างดีแล้วเก็บไว้ให้น้องต่างๆดูตอนโต <laughs> ว่าเนี่ยน้องได้เปลี่ยนเขี้ยวเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนๆก็บางคนก็ไม่เคยเห็นบางคนก็เคยเห็นว่าเออแมวเขี้ยวหลุดมายังไงครับผมนี่ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่ แบบว่าไงเมื่อก่อนอ่ะผมไม่ทราบว่าแมวเปลี่ยนเขี้ยวได้แมวเขี้ยวหลุดอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้คือรู้ตั้งแต่ตอนลาต้าแล้วตอนนั้นไปเจอคลิปของ ใครแล้วจำไม่ได้ของแม่เกียงรู้สึกจะเป็นของแม่เกียงบ้างที่แมวเปลี่ยนเขี้ยวอันนี้อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยมาพยายามสังเกตของต่างๆด้วย อ๋อแล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งที่ที่เห็นก็คือคลิปของช่อง Camry Cat ครับที่อ่าวากิววากิวครับผม วากิวเปลี่ยน เปลี่ยนเขี้ยวแล้วก็ได้เห็นในช่องเคมีแคทด้วยวันนั้นครั้งนั้นนะครับผมก็นี่คือสาระที่ว่า น่ารู้นะเพื่อนๆบางคนก็ไม่เคยเห็นเขี้ยวแมวที่เปลี่ยนหลุดออกมาแต่ครั้งนี้ผมสามารถเก็บได้ทันเพราะครั้งก่อนเราเก็บได้ไม่ทันครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆที่เลี้ยงแมวก็ลองสังเกตดูนะน้องน้องเปลี่ยนเขี้ยวตอนไหนเผื่อที่จะเก็บเขี้ยวน้องได้ได้ทันแต่ครั้งนี้น้องตัดเล็บปุ๊บแล้วเขี้ยวน้องหลุดออกมาพอดีแล้วตอนแรกนึกเข้าใจว่าเป็นเล็บของต่างๆตัดพลาดเปล่าผมมาเช็คเราไม่ใช่นี่หว่ามันเป็นเขี้ยวน้องต่างๆครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel ครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวมีสาระอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเพื่อนๆฟังอีกครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย